ฮัลโหลนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ผมก็จะมาตามหาหมู่บ้าน NPC นะฮะ โอเค วิธีการตามหา NPC ก็ง่ายๆนะฮะ อันดับแรกก็ โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องทำไปก็คือ นี่นะครับ เนี่ยครับกล่องไว้เลยนะฮะ เอานี่มา นี่มา ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เก็บไป เก็บไป อันนี้ไปนะฮะ เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค ขอแค่นี้ก็พอ โอเคนะ แล้วก็ ไปตามหากันเลยนะฮะ วิธีการตามหาก็ ผมจะสอนแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นก็ ถ้าเกิดเราเจอนี่ก็สบายเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ส่วนมากหมู่บ้าน NPC ก็จะอยู่ในทะเลทราย เนี่ยโอเคครับ เราก็เจอแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ โอเคนะ ง่ายๆเลยนะ วิธีการตามหาก็ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ อย่านะ อย่านะ หยุด เสียงมันเงียบไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ก็ งั้นผมก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่สมมติว่าเป็นบ้านผมนะฮะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออยู่บ้านด้วยนะฮะ โอ้ เกือบตายนะครับคุณ โอเค นี่ก็บ้านเราไปเลยนะฮะ เดี๋ยว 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 อย่ามาเด้บ้านผมนะ บ้านผมอย่ามา ออกไปดิครับ ออกไปบ้านกู บ้านกูอ่ะ โอ้ โอเค อยู่ด้วยก็อยู่ดิ เอางี้ดีกว่านะ เอ้ย โอ้โห จะสร้างทำไมสูงกันจัง โอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยว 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 มันไม่มีที่เดียวนี่ โอเค ไม่ถึงว่ะ โอเค สำหรับหมู่บ้าน NPC ก็ เราก็หาเจอกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยคือ รางน้ำมรณะนะฮะ ขอตั้งชื่อว่ารางน้ำมรณะ ตกลงไปปุ๊บเนี่ยจะขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ โอเค ขอขุดดินไว้ก่อน สำรวจมาเลย โอเค มักใต้น้ำมันจะมีของดีเยอะนะฮะ โอเค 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 มีโต๊ะคราฟนะฮะ งั้นกูขอพังโต๊ะคราฟไปไว้บ้านกูนะฮะ เราจะอยู่บ้านกับ NPC นะฮะ คราวนี้ คราวก็จะหากินกับ NPC นะฮะ โอ้ โอเค ก็อยู่ที่ว่าเราจะปลูกคืนให้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดเราจะปลูกคืนก็ตามสบายนะฮะ ถ้าเกิดจะปลูกก็ปลูกมาเลยนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ งั้นตรงนี้กูขอปล้นนะฮะ ตึ๊บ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  มันต้องเมสิ ตั้งกล่องคาไว้ที่นี่ โอ้โห แม่งจะเอาสูงไปไหนวะ
ไอ้นำก็ยอมไปนี้ไอ้นำก็ลงแต่ที่ว่าโกดังไอ้นำก็ลงไปเรื่อยๆไอ้นำจะเจออะไร ปอนมันเป็นมูลเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยว ร้อยพัน
กูไม่ยุ่งบ้านมึงหรอก
เฮ้ยแต่เอ็งมีอยู่20,000วะ
ไอ้เหี้ยออกไปดิ ต้องฆ่า NPC ตายแล้วเนี่ย ออกไป โอเค ก็ใกล้จะมืดแล้ว โอเค ตึบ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  มันเหมือนเป็นรูปอะไรเลยนะฮะตรงนี้ แต่แล้วก็ไม่ใช่นะ นี่คือแปลงข้าวที่ให้เราดูนะฮะ เราก็รอดกันแล้วนะฮะ เราเจอหมู่บ้าน NPC นะฮะ ตึ๊ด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 ตึ๊มนะฮะ โอ้แหลกแหลกแหลกนะฮะแหลก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ